สวัสดีค่ะ K&B Channel วันนี้ได้เข้าไปดูในเพจของน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะคะ เขาได้บอกว่า ผมจะมาวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเส้นผม ทุกคนมีสิทธิ์วิเคราะห์ว่า เด็กๆบ้านไหนโดนบ้าง ที่ไม่มียูทูบเบอร์ถ่ายปิดข่าวทุกอย่าง มีนะครับ บ้านสี่หลัง แล้วก็เด็กๆทั้งหมดก็โดนหมดทุกคนเลยนะคะ รวมถึงยายแยงอีกคนหนึ่งนะคะ น้องๆถูกเชิญมาในฐานะพยานครับ น้องจักรีบอก เขาก็พูดในทำนองที่ว่าเพจที่พยายามจะใส่ร้าย พยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นน่ะเขาก็จะพูดประมาณว่า ไม่เห็นเชิญคนอื่นเลยทำไมเชิญแต่บ้านลุงพลลูกลุงพล จริงๆก็มีเชิญคนอื่นด้วย น้องเขาก็จะบอกประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็จะเอาคอมเมนต์ที่ในเพจน้องเนี่ยมาเล่าให้ฟัง มีท่านหนึ่งบอกว่า มีครั้งนี้แหละตำรวจทำงานห่วยแตกเละเทะงบประมาณที่ทุ่มลงไปกี่สิบล้านแล้ว ยังเคว้งคว้างสเปะสปะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเหมือนรถหัวเทียนบอดสตาร์ทไม่ติด ช่างแม่งถอดรื้อรถทั้งคัน กระจุยกระจายเพียงแต่หาสาเหตุเล็กน้อย อีกท่านหนึ่งบอกว่า มันเล่นลุงแล้ว แพะแน่นอน อีกท่านหนึ่งบอกว่าน้องจักรีตาอาจพูดว่าคนร้ายทำพลาดท่า ซึ่งคนร้ายที่ตาอาจพูดน่ะ มันหมายถึงลุงนะ มันพูดว่าเป็นลุงเพราะมันว่าทำตัวน่าสงสารให้คนสงสารไรทำนองนี้ มันเอาหัวมันเป็นประกันเลยนะ ว่าจะจับคนร้ายได้ พี่ว่าตำรวจน่ะสร้างหลักฐานเท็จแน่นอน ไม่เป็นเหมือนครูจอมทรัพย์หรอก ถ้าจับลุงพลก็จับแพะแน่นอน อยากให้น้องไล่เอาข่าววันแรกๆมาเลย พี่ดูทุกช่อง ซึ่งคนร้ายชี้ทางบ้านสองหลังนั่น จะหาเหตุเอาลุงให้ได้ อีกท่านหนึ่งบอกว่า เขาไม่มีหัวแล้วรายนั้น ใช้หัวประกันไปหลายเรื่องละ พอถึงตรงนี้อยากจะเสริมหน่อยนะคะ คราวก่อนประกันว่าจับไม่ได้ มาคราวนี้ว่าประกันว่าจับได้ จับได้แน่นอน ตกลงท่านจะเสียทั้งขึ้นทั้งร่องนะคะท่าน ท่านอาจรู้ตัวเปล่าท่าน จะงงไหมเนี่ย หรือสมัยนี้ถ้าใครอยากดังก็มั่วๆไปเรื่อยก็ดังได้ เห็นจะจะอยู่ตอนนี้กำลังมั่วมั่วอยู่3 ล้านแล้วล่ะ พวกเราก็ดูกันต่อไปว่าพวกมันจะโชว์มั่วอะไรกันต่อไปอีก <laughs> <laughs> สนุกสนาน ต่อไปอยากชมน้องจักรีหน่อยนะคะคนเก่ง ระยะแรกๆถ้าไม่ได้กระแสน้องมาต้านเอาไว้ ลุงก็แย่เหมือนกันนะ เพราะพวกเราก็ตามข่าวแต่ไม่ค่อยลึกซึ้งเท่าที่ควร ส่วนน้องค้นหาข้อมูลได้ละเอียดละออดี แล้วก็กล้าเปิดเผยกล้าชน แต่น่าเสียดาย ตอนนี้น้องเปลี่ยนไปแล้ว ก็โอเคนะคะ พี่รับได้ เอาที่น้องสบายใจเลย เชียร์ทุกรูปแบบเลยนะ สำหรับลุงก็พอจะรู้ลู่ทางการต่อสู้บ้างแล้ว มีผู้ติดตามเป็นขบวนกลัวอะไร แต่อยากจะขอบอกว่า อย่าเชื่อตำรวจมากนัก แอดคิดว่าเขาคงกำลังหาวิธีอยู่ รอดมาได้ขนาดนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะ แอดมีความเห็นว่า อยากให้ลุงสาบานอีกครั้งเถอะทำพิธีที่ลานเจ้าแม่โสระพีเลย เพื่อน FC มีความคิดเห็นว่ายังไง ตอบคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ก่อนจบ เพื่อนๆเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ไหมคะ ช่องใหญ่ๆแต่ละช่องไลฟ์สดกันวันละหลายๆรอบ พวกเรายูทูบเบอร์น้องใหม่ จะดูแต่ช่องพี่ๆจนลืมตัวเองกันเลยหรือคะ K&B Channel มีความคิดเห็นว่า ถ้าพวกเราไม่ดิ้นรนที่จะสร้างคลิปในช่องของตัวเองกันบ้าง แล้วเมื่อไหร่จะโตล่ะคะ K&B มีความคิดเห็น K&B จะเปิดรับสมาชิกน้องใหม่ทุกคนเข้ามาคุยกันช่วยเหลือกันนะคะ K&B จะตามดูคุณ เอาผลงานของคุณมานำเสนอในช่องของเรา ให้พวกเราในกลุ่มดูคลิปกันเอง ไปฝากอยู่กับช่องใหญ่ เขาไม่มีเวลามาดูคลิปเราหรอก เวลาของพวกเขาเป็นเงินเป็นทอง อันนี้ไม่ได้พูดแบบต่อว่านะคะ แค่พูดเรื่องจริง เราก็ยังดูข่าวลุงพลเหมือนเดิมแหละ K&B ก็จะนำเสนอกันครึ่งๆกับกลุ่มเพื่อนพ้องน้องใหม่ยูทูบเบอร์นะคะ กลุ่มนี้มีชื่อว่า ครอบครัว K&B ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน ต่อไปนี้ถ้าใครเข้ามากดติดตาม K&B แล้ว เขียนคอมเมนต์ด้านล่างไว้ด้วยนะคะ ว่าจากช่องอะไร K&B จะเข้าไปดูเพื่อพูดคุยกัน วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไง ลงคอมเมนต์ไว้เลย แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามหรือ Subscribe ของ K&B นะคะ ช่วยลงคอมเมนต์ชื่อช่องไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะเข้าไปติดตามคุณ K&B Channel ค่ะ โชคดีค่ะ ทุกคน